11 ประตูเมืองงามเรื่องน้ำพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกตบุญพเวทประเพณีมหาเจดีย์ชัยมงคล งามหนาย่นบึงพระล้านชัยเขตกว้างไกลทงกุล่าโลกลือชากับหอมมะลิอันนี้คือคำขวัญของจังหวัดร้อยเอ็ดครับเชิญม้วนกับสาวร้อยเอ็ดลำเพิ่นครับ
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกังแจ้งสว่าง อยู่ในตา ละสาวร้อยเอ็ดมาหา อย่าท่าทางไลเด้ออาย อย่าท่าทาง ไลเด้อ อาย โอ้ยเดชายมามาอายละมาไปชมทินมามาอายละมาไปชมทินไปยันยินบ้านน้องร้อยเอ็ดกำทินงามแต่ก่อนนั้นศึกษาเกตนครเมืองเสาหากันใดละ11ปองเอี่ยมเมืองหงเลื่อมละสวยงามป่านแตงเมืองหงเลื่อมละสวยงามป่านแตงแง้งบันไดกะโกคือแทนปั่นชันพรม มาชื่นชมละเบิงพระลานชัยมาชื่นชมละเบิงพระลานชัยผาน้ำทิพย์สดใสเจดีย์ชัยมงคลมีมากล้นหัตถกรรมยิ่งใหญ่ศิลปาชีพก็ได้ประเทศให้ราชินี เดือนสี่มีบุญพเวทฟังพระท่านเทศมี13การฟังได้ครบในหนึ่งวันผลบุญบันดาลจะได้พบภาษีอ่านเอางานงานงานเอางานนี้ยิ่งใหญ่ทั้งเทศทั้งไทยละหลังไหลมาเยือนเก็บดอกไม้ละจุดธูปจุดเทียนเก็บดอกไม้ละจุดธูปจุดเทียนย มือเนื้อเสียนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหุ่นจำลองพระขัตติยะหุ่นจำลองพระขัตติยะท่านเป็นพระผู้ก่อร่างสร้างเมืองเจ้าพ่อมเหสักหลักเมืองพระสูงใหญ่เลือเรื่องที่วัดบูรพามามาอายละมาไปชมกูมามาอายละมาไปชมกูอยู่สุวรรณกะได้อยู่เกษตรกะได้ กะได้ทวัดพุ่นกะมีนอกจากนี้บ้านที่แก้วแห่งเด็ดพันเฮ็ดแค้นเสียงดีบ่มีไผเทียมได้ รู้ไหมโหวตที่เราเป่าชาวร้อยเอ็ดของเราคนคิดประดิษฐ์ธรรมขับกล่อมขับร้องฟ้อนลำเชิญพ่องามคำมารำวงด้วยกันหันไปส่งธงกุลากว้างใหญ่หันไปส่งธงกุลากว้างใหญ่แต่ก่อนกี้ห้องให้เดี๋ยวนี้ได้ซุ่มเย็นบ่ได้เว้นละคนลังมาหุ้มบ่ได้เว้นละคนลังมาหุ้มมาชื่นชมของดีเบิ่งอติละเมืองนอง เบิ่งเอาตี ละเมืองนอง